ครับสวัสดีครับสมาชิก สวนทุเรียนมือใหม่สำหรับสายๆของวันหยุดวันที่ห้าธันวาอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมได้เตรียมดิน แล้วก็ ผสมปรุงดินนะครับแล้วก็ได้ เข่งทุเรียนประมาณนี้นะครับนี่ ก็ได้เข่งประมาณนี้นะครับ ก็ลงเข่งเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่ประโยชน์ของการขยายเข่งเนื่องจากว่า <coughs> อยู่ในถุงดำรากเขาจะขดนะครับรากเน่ารากขดมีพื้นที่จำกัดสารอาหารไม่เพียงพอก็เลยมาขยับใส่เข่งก่อนนะครับก่อนที่จะนำลงไปลงดินนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ให้เขาพักฟื้นนะครับพักฟื้นสภาพใบที่สลดนะครับโดนฝนโดนลมโดนแดด ที่เข้ามาจาก ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับหรือจันทร์ระยองตราดก็แล้วแต่นะครับพอเอามานะครับลมตีอากาศเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนนะครับทุเรียนจะออกเฉาๆนะครับยังไม่ฟื้นนะครับสลบสลายอยู่นะครับเนี่ยอย่างกรณียกประมาณนี้นะครับเนี่ย มันยังไม่คลี่กลางนะครับ ก็จะมีมองเห็นว่าเป็นเฉาๆบางทียอดก็สลดโค้งงอนี่ครับ มันก็จะโค้งๆสลดประมาณนี้ <coughs> ส่วนต้นไหนที่สมบูรณ์ไม่โดนลมมากนัก แล้วก็มีธาตุอาหารที่เพียงพอมันก็จะออกอาการประมาณนี้ผมซื้อได้สามวันนะครับสามวันเสาร์อาทิตย์ นะครับประมาณนั้นซื้อได้สองสามวันประมาณนี้ ก็สำหรับตัวนี้ใบตันนะครับก็จะได้พันธุ์ ในส่วนของต้นนี้จะเป็น ลิ้นลับแลนะครับเนี่ย เป็นลิ้นลับแลเป็นกิ่งกระโดงนะครับได้ทั้งสอง ได้ทั้งสองต้นกิ่งกระโดง ก็ แชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกไปแล้วนะครับในเรื่องของการทาบนะครับทาบตาข้างทาบเสียบข้างนะครับไม่ใช่ต่อต่อยอดนะครับไม่ใช่ต่อยอดเป็นเสียบข้างจะทำให้เจริญเติบโตได้เร็วนะครับผมก็เลยมาขยายใส่ตะเข่งนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับเป็นในเรื่องของ ยาวลิ้นจี่นะครับยาวลิ้นจี่ทั้งสองต้นนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับยาวลิ้นจี่ ที่เอามาลงตะเข่งไว้นะครับเนี่ยสภาพใบดีมากยอดก็ประมาณนี้อย่าให้ยาวเกินนี้นะครับเนี่ย ประมาณนี้ใส่เข่งมันก็จะได้ยอดใหม่พอดีรักษายอดรักษาใบอย่างเดียวนะครับฉีดยาเพลี้ยแมลงบวกสาหร่ายอะมิโนไปประมาณนี้ก็กิ่งก้านก็ถือว่าโอเคอยู่ในเรื่องของยาวลิ้นจี่นะครับก็เป็นพันธุ์พันหนึ่งที่น่าสะสมสายพันธุ์แล้วก็ค่อนข้างอร่อยหอม ละมุนนะครับ กิโลละหกร้อยบาทนะครับ ในเรื่องของยาวลิ้นจี่นะครับ ก็มีอยู่สองต้นก็เอามาใส่เข่ง แต่ก็ไม่ได้จำสีเข่งนะครับ มีเข่งเก่าๆก็เอามาใส่เพื่อให้เกิดประโยชน์ก่อนที่มันจะผุพังไปประมาณนี้นะครับ ก็บังเอิญว่ามันมีฉลากติดอยู่ก็เลยไม่ต้องไปไปเขียนไปจดไปโน้ตอะไร ก็ดีเหมือนกันนะครับ จะทำให้เราจำได้ว่า เข่งนี้เป็นเป็นพันธุ์นู้นนี่นั่น และอีกอย่างหนึ่งเวลาเราว่างๆนะครับ เราก็มาสังเกตดูใบ แต่ละสายพันธุ์มีความต่างกันแบบไหนอย่างไร อย่างนี้เป็นต้นก็เป็นการเตือนความจำต้นนี้ ไม่มีสายพันธุ์นะครับ ไม่มีแต่ว่าเป็นเชื้อรา ต้นนี้เขาแถมมานะครับเขาเห็นผมซื้อเยอะ ผมซื้อสิบเอ็ด สิบสองต้นนะครับ สิบสองต้นหนึ่งโหลพอดี <laughs> ต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเขาก็เลยแถมนะครับ ต้นต้นเหลือต้นเดียวเขาเรียกว่าพวงมณีลูกใหญ่เม็ดลีบไม่ไม่รู้เจตนาพูดเองหรือเปล่าไม่แน่ใจก็ไม่เคยเห็นนะครับ ก็แถมแถมผมก็เลยใส่ตะเข่งขี้เหร่หน่อยประมาณนี้ ก็เลี้ยงเขาดูก่อนนะครับเนี่ยมันใบมันโทรมนะครับ มันถึงเอาไว้ในร้านก็ไม่มีใครซื้อนะครับ เป็นพวงมณีเม็ดลีบลูกโตนะครับ ก็ประมาณนี้ไม่รู้จะโตหรือไม่โต แต่เราเห็นเป็นทุเรียน สายพันธุ์ที่ พื้นเมืองนะครับ เป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วก็เลย ก็เอามาชำให้เขาฟื้นสภาพก่อนค่อยเอาลงดินนะครับ ก็จะเป็นต้นค่อนค่อนค่อนข้างที่จะไม่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ลงเข่งลึกเหมือนกันนะครับ ลงเข่งลึก เข่งลึกใส่ดิน หนึ่งส่วนสามนะครับ แล้วก็เบ้าก็วัดที่เบ้านะครับ เบ้าเขาค่อนข้างยุ สูงนะครับ ก็เลยใส่เข่งลึกนะครับ อันนี้เหมือนรอยตัดนะครับ เหมือน เหมือนรอยตัดยอดหรือยอดหักไม่แน่ใจนะครับเนี่ย คือไม่ได้เสียบยอดตรงนี้นะครับโน่นตัดเสียบข้างล่างนะครับ มันจะมีที่เสียบอยู่นะครับ ที่เสียบที่ปอนี้นะครับ ปอนี้เขาเสียบ แต่ดูแล้วยอดมันสวยแล้วแบบ น่าจะยกเข้ารถแล้วมันน่าจะหักนะครับ มันก็เลยได้ยอดใหม่มานะครับ ต้นนี้เป็นจันทบุรีสิบนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สูงยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับหนึ่งร้อยหกสิบนู่นแหละนะครับ ก็เลยใส่ตัวนี้ดูแลอย่างดีในเรื่องของจันทบุรีสิบนะครับ เป็นพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งที่หอมหวานอร่อยนะครับ หายาก อืมไม่เอาก๊อปปี้ไม่เอา อืม ก๊อปปี้เห็นคนข้างบ้านมานะครับเห่าเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เป็นพันธุ์ ที่พันธุ์ผสมนะครับ พันธุ์ผสมก้านยาวกับชะนีจันทบุรีสิบนะครับ เป็นพันธุ์ที่มีสีเหมือนกับสีชะนี แต่เนื้อเนียนนุ่มหอมหวานมันเหมือนกับก้านยาว ประมาณนั้นเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจและน่าทดลองปลูกแล้วก็รักษาสายพันธุ์นะครับ นี่คือในเรื่องของจันทบุรีสี่ตอนนี้ผมกำลังสั่งจันทบุรีห้าครับกับจันทบุรีเจ็ดนะครับ ไปดูที่ร้านไม่มีนะครับ หมดนะครับ หมดพอดีขายดี เนื่องจากว่ามันน่าจะอร่อยนะครับ เนื้อสีสันเนื้อครีมดีเขาก็เลยน่าจะ ผู้ที่เขาศึกษาดีๆเขาน่าจะซื้อไปปลูกกันหมดนะครับเหลือจันสิบอยู่สองต้นผมเอามาหนึ่งต้นนะครับ ก็นี่คือในเรื่องของยาวลิ้นจี่นะเพื่อนสมาชิกอาจจะจำได้ง่าย <coughs> ดูใบมันจะยาวนะครับยาว เหมือนเหมือนเหมือนหมอนทองนะครับแต่ว่ายาวยาวกว่าหมอนทองใบมันจะยาวกว่าหมอนทองนะครับใบมันจะมีความต่างอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะ <coughs> เอาใบหมอนทองกับใบแต่ละสายพันธุ์มาเทียบกันนะครับว่าสายพันธุ์ไหนที่มีใบใกล้เคียงกันใบไหนที่ดูแล้วหลงหลงงงงอะไรประมาณนี้นะครับก็ มีประมาณนี้ที่มาพูดคุยกันนะครับได้ ได้อยู่หกเข่งนะครับได้หกตะเข่งตะเข่งที่เจ็ดผมก็เอาไปปลูกให้เพื่อนสมาชิกดูแล้วนะครับอันนี้ก็ ผมปรุงพร้อมปลูกนะครับแล้วก็เหลือแต่ตัวนี้แหละนะครับ ที่ผมเอาแกลบมาวางหลังจากนั้นก็เอาดินนะครับดินหกถุงร้อยนะครับก็ใส่หนึ่งถุง ใส่หนึ่งถุงถ้ากองใหญ่นี้ก็สองถุง แล้วก็ใส่มะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับผมก็เตรียมอันนี้ก็จะอีกกองนึงนะครับแช่น้ำแล้วนะครับแช่น้ำนะครับ แช่น้ำมาแล้วนะครับตัวนี้ผมใส่ในเรื่องของสารเร่งรากกับ สิบหกไม่ใช่สิบหกศูนย์ศูนย์ยูเรียสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่น้อยๆให้มันซึมเข้าไปใส่มากไม่ได้เดี๋ยวมันเค็มนะครับเวลาเราไปลงเข่งใส่น้อยๆเขาบอกว่ายูเรียนี้เป็นสามารถที่จะย่อยสลายในพวกของของอินทรีย์วัตถุได้ดีนะครับก็ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่น้ำน้ำยา วิตามิน บี วัน นะครับก็เขาเรียกว่าสารเร่งรากนะครับใส่อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับก็คนในน้ำถัง ถังนี้รู้สึกจะถังห้าสิบลิตรนะครับแล้วก็เทไอ้ตัวนี้ไปหมักไว้คืนหนึ่งแต่เมื่อวานนะครับ และอีกปัจจัยหนึ่งก็จะเป็นนี้พวกถ่านขี้เถ้าถ่านนะครับ ขี้เถ้าถ่านก็ซื้อมาเหมือนกันครับไปซื้อตรงที่เขาเผาถ่านนะครับ เขาก็เอามาให้มีทั้งละเอียดและไม่ละเอียดนะครับคับเข้ากันไปแต่นี้ก็หมักก่อนนะครับถ้าไม่หมักมันจะมี สารแทนไม่ใช่แทนนินสารอะไรที่มันเกี่ยวกับที่เป็นน้ำมันควันไม้นู่นนี่นั่นนะครับมันอาจจะเข้มข้นหรือความเป็นกรดมันเป็นกรดนะครับมันเป็นกรดอันนี้ผมหมักไว้สามปีแล้วครับนี่ผมใส่ถุงหมักไว้กับดินนะครับนี่ผมก็ไปเขี่ยๆเอามาเป็นองค์ประกอบนะครับมันเป็นซิลิคอนซิลิก้านะครับถ้าพูดตามหลักมันจะเป็นในเรื่องของซิลิคอนซิลิก้านะครับทำให้ลำต้นแข็งแรงก็ใส่หนึ่งถังนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวนี่ก็หนึ่งถังอันนี้ก็หนึ่งถัง แล้วก็มีแกลบนี้รู้สึกจะสองถังนะครับแกลบนี่สองถังดินสองถุงนะครับประมาณนั้นแล้วก็ รดราดด้วยฮิวมิกฟูวิกนะครับราดไว้นะครับแต่ถ้ามีไตรโคโดมาก็น่าจะดีนะครับ เนี่ยผมราดประมาณนี้นะครับซื้อเอาดินเน่านะครับสารปรับสภาพดินนะครับ สองร้อยกว่าบาทนะครับเกือบสามร้อยนะครับรวมค่าส่งน่าจะสามร้อยพอดีนะครับ บางทีก็ได้ส่งฟรีสี่สิบห้าบาทบางทีก็ เหมือนกับ คือโปรมันหมดนะครับก็ก็ไม่เกินสามร้อยเฉลี่ยนะเป็นฮิวมิก เอ สิบ นะครับ เป็นดินเน่าสารปรับสภาพดินแต่อันนี้จะถูกกว่านะครับนี่ คล้ายๆกันนะครับแต่ตอนนี้ผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ฮิวมิกฟูวิกอ่าฮิวมิกอะมิโนสาหร่ายอะมิโนนะครับมีฮิวมิกอยู่ด้วยนะครับแต่ตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับไม่แพงก็เอามาผสมลดน้ำนะครับใส่น้ำเนี่ยลด ครับเพื่อให้ดินมันมีการโฟน้ำโฟอากาศแล้วก็มีธาตุอาหาร ด้วยแล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์ลงไปในดินนะครับแล้วก็ปรับสภาพดินด้วย ถ้ามีโดโลไมต์กับไตโคโดมานี่เยี่ยมเลยนะครับเพราะว่าดินพวกนี้ผมไม่ได้หมักมาก่อนนะครับพวกนี้ไม่ได้หมักมาก่อน แกลบนี่ก็แกลบสดสดสดขุยมะพร้าวก็แช่น้ำหนึ่งคืน นะครับดินก็ดินจากท้องตลาดห้าถุงร้อยผมไม่มีดินนะครับขี้เกียจไปไปไปขูดไปขุดตามสวนนะครับต้องใช้เวลานะครับแค่เวลาผสมอย่างนี้ก็ตั้งแต่เช้าแล้วก็เหนื่อยแล้ว ก็คงจะไม่ไหวที่จะต้องไปขูดขุดดินนะครับประมาณนี้ก็เลยเอาแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็สั่งไตโคโดมาแล้วครับเดี๋ยวมาแล้วก็ค่อยราดอีกครั้งหนึ่งนะครับไตโคโดมา นะครับแต่ถ้ามีโดโลไมต์ก็จะดีนะครับเป็นการปรับสภาพดินไปด้วยนะครับแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มีก็ไม่เป็นไร นะครับแล้วก็ที่ผมเสริมเติมไปก็เป็นปุ๋ยเพราะว่าเป็นแกลบอย่างเดียวขุยมะพร้าวอย่างเดียวมันไม่มีธาตุอาหารหรอกครับไม่มีมีก็น้อยมีก็จำนวนน้อยนะครับก็สิ่งที่ใส่ก็ปุ๋ยอินทรีย์ ครับปุ๋ยอินทรีย์มันมีโดโลไมต์อยู่ด้วยก็โชคดีไป แต่ถ้าเราไม่มีปุ๋ยอินทรีย์ที่ถุงซื้อไม่ได้ซื้ออย่างนี้ใส่ขี้วัวหมักขี้หมูหมักขี้เป็ดหมักขี้ไก่หมักก็ได้ที่เราหมักไว้แล้วอย่างน้อยสามเดือนนะครับ ให้มัน ลดความเป็นเขาเรียกว่าเป็นแก๊สเป็นก๊าซก่อนนะครับให้เชื้อรามันตายแล้วนะครับจนย่อยสลายจุลินทรีย์เข้าไปย่อยสลายจนสามารถเป็นธาตุอาหารได้แล้วค่อยเอามาใส่นะครับจะใส่ขี้วัวผมก็มีนะครับขี้วัวขี้ไก่เต็มแต่ว่ามันหมักยังไม่ถึงสามเดือนก็ไม่ใส่นะครับไม่กล้าใส่แล้วจะเอามาปลูกอย่างนี้ไม่ได้นะครับห้ามเด็ดขาดนะครับตายนะครับตายไม่เค็มก็จะเป็นเชื้อรานะครับประมาณนี้แล้วก็เป็นแก๊ส ใบก็จะเหลืองนะครับผมเคยลองแล้วนะครับที่ใส่แบบสดเลยแล้วก็มาปรุงแบบนี้เลยไม่ได้นะครับห้ามโดยเด็ดขาดถ้าไม่เชื่อผมก็ลองดูสักเข่งดูก็แล้วกันนะครับถ้าใส่ไม่ได้นะครับขี้วัวแห้งก็ไม่ได้นะครับผมเคยลองแล้วมันจะเหลืองนะครับใบมันจะเหลืองมันน่าจะมีเชื้อราถ้าไม่มีเชื้อรามันก็น่าจะจุลินทรีย์เข้าไปย่อยสลายนะครับที่เป็นสาร มีเทนนะครับที่ว่ามันมีกลิ่นแก๊สเน่าอะไรพวกนี้นะครับมันจะทำให้รากเขาไหม้ แล้วก็รากเขาเสียหายพอไหม้แล้วมันก็เป็นเชื้อราซ้ำ ใบมันก็จะเหลืองร่วงยอดก็จะไม่ค่อยเดินอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ถ้าจะใส่ก็ต้องใส่ทุเรียนใหญ่นะครับที่ไม่ต้องหมักใส่ไกลๆนอกทรงพุ่ม อย่างนี้ได้นะครับไม่ต้องหมักใส่งานห่างๆนะครับก็ประมาณนี้แต่ทุเรียนเล็กอย่าไปยุ่งนะครับเอาเอาเท่าที่มันมันมีปัญหาน้อยที่สุดดีกว่านะครับดีกว่าจะเริ่มต้นใหม่แล้วก็ดูแลใหม่แล้วก็ลองผิดลองถูกนะครับมันก็จะเสียเวลานะครับประมาณนี้เพราะสิ่งเหล่านั้นผมได้ทดลองได้ทำ มาหมดแล้วนะครับก็เลยมาแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกว่าอันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้ประมาณนี้อันนี้ก็เดี๋ยวตะเข่งหมดเดี๋ยวผมจะออกไปซื้อตะเข่งนะครับออกไปซื้อตะเข่ง ไม่แน่ใจว่าจะได้โดโลไมต์มาด้วยหรือไม่นะครับก็จะเอามาราดนะครับแล้วก็คลุกเข้าเข้ากันแล้วก็เอาลงเข่งแบบนี้แหละนะครับสักสองสามเดือนนะครับพอรากเขาทะลุออกเข่งแล้วก็ค่อยเอาลงดินก็จะรอจังหวะให้มันพ้นหนาวด้วยนะครับแล้วก็พักฟื้นพวกนี้ ต้นพวกนี้แหละครับให้มันฟื้นให้มันใบชูชันกระดกยกตั้งก่อนค่อยเอาไปปลูกนะครับมันจะติดเร็วนะครับมันจะติดเร็วแต่ถ้าเราอย่างนี้มันเฉาๆอย่างนี้มันจะติดยากนะครับถ้าถ้าไม่ใช่เซียนหรือเป็นคนที่มีประสบการณ์จะติดยากจริงๆนะครับจะค่อนข้างที่จะดูแลยากอยู่พอสมควรเพราะว่าเขาเฉาอยู่นะครับเฉาอยู่อย่างนี้เป็นต้นก็ก็คงจะมีประมาณเท่านี้ที่จะแชร์ประสบการณ์ในวันว่างๆวันพ่อแห่งชาติห้าธันวาหกแปดนะครับก็ในส่วนที่ผมเสียบไว้กะกะว่าจะวัดแต่ดูแล้วมันน่าจะได้โยนทิ้งแล้วแหละนะครับซื้อมาห้าร้อยบาทนะครับแล้วมันน่าจะเสียเพราะว่าก้นมันเนี่ยเนี่ยก้นมันหักครับพอมันหักแล้วมันน่าจะวัดไม่ได้น้ำเข้าหรืออะไรประมาณนี้แหละนะครับ น่าจะทิ้ง นะครับเพราะซ่อมไม่เป็นหรือมันซ่อมซ่อมได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยประมาณนี้ แต่มันก็ไม่แพงหรอกครับประมาณห้าร้อยบาทก็ใช้มาหลายปีแล้วน่าจะคุ้มแล้วล่ะนะครับคุ้ม ที่เหลือเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปซื้อ ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทใน Shopee นะครับรู้สึกว่ามันจะแข็งแรงแล้วก็มีมาตรฐานดีกว่านี้นะครับอันนี้ก็คุ้มแล้วล่ะ หลายปี สามสี่ ปี สี่ ปีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าว่า มัน ซ่อมได้ไหมถ้าซ่อมไม่ได้ก็สั่งซื้อใหม่แค่นั้นนะครับก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับที่จะฝากแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกก็สิ่งที่สำคัญว่าทุเรียนปลูกแล้วไม่ตายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็เกิดจากการปรุงดินอย่างที่ผมพาทำนี่แหละนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกเข้ามาดูใหม่หรือคนอยากจะเริ่มปลูกนะครับ เพราะว่าปลูกในดินตอนนี้ถ้าเราไม่มีประสบการณ์นะครับจะไม่รอดเพราะว่าหนึ่งอากาศมันเย็นจัดสองเราให้น้ำไม่เป็นสามเราอ่านใบไม่ออกสี่ไปเจออากาศร้อนจัดเดือนมีนาเมษามันโอกาสรอดยากนะครับดูแลยากถ้าเราไม่มีประสบการณ์ยกเว้น คนที่เขามีประสบการณ์มาแล้วนะครับแล้วก็เป็นเซียนมาแล้วอย่างเงี้ยปลูกได้นะครับก็ที่ใหม่ๆเข้ามาดูใหม่ๆให้ทำประมาณนี้ก่อนเดือนใส่อย่างเงี้ยเดือนพฤษภาค่อยเอาไปลงดินนะครับหรือเมษาพอรู้ว่าฝนโชยปุ๊บไถหน้าดินได้หรือขุดดินเข้าอ่ะนั่นแหละลงได้เลยนะครับมันก็จะลงช่วงฤดูฝนพอดีมันจะดูแลง่ายนะครับไม่ต้องไปบังแดดบังลมอะไรมากนะครับเพราะว่ามันรากมันเต็มตะเข่งอย่างอย่างนี้ก็เอายกไปตั้งแล้วก็ คือเอาดินพวกนี้ไถดันกบเลยแค่นั้นจบนะครับเดี๋ยวตอนที่ผมปลูกเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนสมาชิกทำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมทำยังไงผมจะตัดตะเข่งไหมผมจะขุดแบบไหนยังไงจะฝังลึกหรือไม่แบบไหนอย่างไรและจะคุมแสงหรือไม่หรือจะลดน้ำแบบไหนอย่างไรนะครับก็คอยติดตามนะครับสำหรับมือใหม่จริงๆที่ต้องการอยากจะปลูกทุเรียนไว้ที่ในสวนหลังบ้านนะครับสองสามต้นสี่ต้นห้าต้นประมาณนั้นไม่ได้มืออาชีพ แต่ปลูกไว้เพื่อประดับบารมีในสวนข้างบ้านของตนเองนะครับ ก็เป็นงานอดิเรกนะครับไม่ใช่เป็นมืออาชีพไม่ใช่ทำเพื่อเศรษฐกิจนะครับทำเพื่อความสุขเล็กน้อยของวันหยุดก็คงจะฝากติดตามไปเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ